สวัสดีค่ะคุณครูชวลิต หนูชื่อนางสาวอารียา ชัยกุล ห้องม.5/4 เลขที่ 23 วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับอินโฟกราฟิกที่หนูได้ไปศึกษาค้นคว้ามาในหัวข้อเรื่องนบีมูฮัมหมัดและจุฬาราชมนตรีค่ะ ท่านนบีมูฮัมหมัดได้ถือกำเนิดในวันที่ 12 เดือนรอบิอุลอาววัลในปีช้าง หรือถ้าเทียบกับในปัจจุบันก็คือ ในวันที่ 23 เดือนเมษายน พ.ศ. 571 หรือ พ.ศ. 1114 เกิดในนครมักกะฮ์ ประเทศซาอุดิอาระเบีย โดยชื่อของท่านปู่เป็นคนตั้ง แปลว่าผู้ได้รับการสรรเสริญ หลังจากนั้นอีก 6 ปี มารดาของท่านเสียชีวิต ท่านจึงได้ไปอาศัยอยู่กับคุณปู่ และหลังจากนั้นอีก 2 ปี คุณปู่ของท่านเสียชีวิต ท่านจึงได้ไปอาศัยอยู่กับคุณลุง และได้ช่วยคุณลุงทำการค้าขาย ในวัย 25 ปี ท่านได้ทำงานค้าขายกับท่านหญิงคอดียะห์และได้แต่งงานกัน โดยท่านได้รับสมญานามมาสองสมญานามก็คือ 1. อัลลามีน แปลว่าผู้ซื่อสัตย์ และ 2. อัสซอดิก แปลว่าผู้มีสัจจะ หลังจากนั้นในวัย 40 ปี ท่านได้เข้าถ้ำหิรอเพื่อหาความสงบในการใคร่ครวญชีวิต และได้พบกับทูตสวรรค์ คือมาลาฮิกะยิบรีลได้นำโองการและอัลกุรอานให้แก่ท่านและแต่งตั้งท่านเป็นนบี โดยการรับวะยู ต่อจากนั้นอีก 6 เดือน ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นรอซูล คือผู้เผยแผ่ศาสนา โดยเริ่มเผยแผ่ศาสนาแบบลับๆ หลังจากนั้นอีก 3 ปี ท่านได้เริ่มเผยแผ่ศาสนาอย่างเปิดเผย และได้ต่อต้านการบูชารูปปั้น และความเชื่อแบบพหุเทวนิยมของชาวมักกะฮ์ จึงได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวมักกะฮ์ ท่านจึงพาชาวมุสลิมอพยพไปยังเอธิโอเปียในอาบิสซิเนีย 2 ครั้ง และในวัย 50 ปี ภรรยาและลุงของท่านเสียชีวิต จึงทำให้การเผยแผ่ศาสนาของท่านเป็นไปอย่างไม่ราบรื่น ในการเผยแผ่ศาสนาที่ทออีฟ ท่านได้รับการปฏิเสธ หลังจากนั้นท่านจึงไปเผยแผ่ศาสนาที่วิหารกะอาบะห์ และได้รับความสำเร็จ ท่านจึงได้รับบัญญัติละหมาดจากพระอัลลอฮ์ที่ไบติลมักดิสในปาเลสไตน์ หลังจากนั้นท่านได้ทำสนธิสัญญาอากอบะครั้งที่ 1 และ 2 กับชาวอันซอรเพื่อหาพันธมิตร จึงได้สร้างความไม่พอใจให้กับชาวมักกะฮ์ ท่านนบีจึงได้รับโองการจากพระอัลลอฮ์ให้ลี้ภัยไปยังยัสริบในมะดีนะห์ และในระหว่างทางท่านยังได้สร้างมัสยิดแห่งแรกที่เมืองกูบาอุ และนั่นเป็นการเริ่มนับฮิจเราะห์ศักราช ต่อมาในวัย 60 ปี ท่านจึงได้รับโองการจากพระอัลลอฮ์ให้ยึดนครมักกะฮ์และท่านก็ทำได้สำเร็จ ในวัย 62 ปี ท่านได้ทำพิธีฮัจญ์อัมราครั้งสุดท้ายที่ทุ่งอารอฟะห์ และหลังจากนั้นท่านก็เริ่มป่วย และเสียชีวิตในวันที่ 12 เดือนรอบีอุลอาววัล จากปีที่ 11 ของการอพยพ ในวัย 63 ปีค่ะ สมัยอยุธยา ในทำเนียบศักดินาของสมเด็จพระบรมไตรโลกนาถจนถึงสมัยก่อนการเปลี่ยนแปลงการปกครองในพ.ศ. 2475 โดยจะมีการแต่งตั้งจุฬาราชมนตรีโดยพระมหากษัตริย์ และสกุลเฉกอะหมัดที่นับถือนิกายชีอะห์ โดยจะมีหน้าที่ก็คือเป็นผู้นำกิจการอิสลามในประเทศไทยค่ะ หลังพ.ศ. 2475 จนถึงพ.ศ. 2540 ได้มีการเลือกตั้งจุฬาราชมนตรีโดยตัวแทนคณะกรรมการอิสลามประจำจังหวัด โดยผู้ที่ได้รับเลือกส่วนใหญ่คือผู้ที่นับถือนิกายซุนนี โดยในสมัยของนายกปรีดีพนมยงค์ได้ให้จุฬาราชมนตรีนั้นเป็นที่ปรึกษากษัตริย์ด้านกิจการอิสลาม ต่อมาในสมัยของจอมพลป.พิบูลสงคราม ได้มีการให้จุฬาราชมนตรีนั้นอยู่ในกรมศาสนาของกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ตั้งแต่พ.ศ. 2540 จนถึงปัจจุบัน มีการตั้งพรบการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม พ.ศ. 2540 โดยจุฬาราชมนตรีจะมีการเลือกตั้งโดยตัวแทนกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ซึ่งผู้ที่ได้รับเลือกส่วนใหญ่ก็ยังนับถือนิกายซุนนี โดยจะมีหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการกองอิสลามแห่งประเทศไทย และมีการจัดตั้งสำนักจุฬาราชมนตรี ซึ่งเป็นหน่วยธุรการของจุฬาราชมนตรีค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ